รู้สึกว่าพนักงานผู้ช่วยเป็นกันเอง แล้วก็คลินิกสะอาด คุณหมอก็ใจดีค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาจัดฟันที่ XDC Dental Clinic คะ
ก็จริงๆ XDC นี่เป็นคลินิกที่ใกล้บ้านค่ะ แล้วก็เดินทางสะดวกด้วยนะคะ มีรถไฟฟ้าผ่านนะคะ แล้วก็แถมยังมีที่จอดรถอีกต่างหากนะคะ ถ้าใครที่เอารถส่วนตัวมาก็มีที่จอดรถค่ะ ยังอยู่ตรงข้ามกับห้างซีคอนศรีนครินทร์อีกนะคะ ถ้าเกิดทำฟันเสร็จแล้วเนี่ย สามารถข้ามไปทานข้าวหรือไปทำธุระที่ห้างได้เลยค่ะ รู้สึกว่าสะดวกมากๆค่ะ
จัดฟันกับคุณหมอมีนนะคะ มั่นใจอย่างไร
มั่นใจมากๆเลยนะคะ จริงๆก่อนที่จะมาจัดฟันเนี่ย คือดูรีวิวมาเยอะมากค่ะ ไล่ดูตามคลินิกเพจต่างๆ แล้วก็ดูรีวิวต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่า เอ่อ XDC เนี่ยค่อนข้างที่จะมีรีวิวเยอะ แล้วก็ได้ได้เข้ามาปรึกษาคุณหมอวันแรกเนี่ยก็คือ รู้สึกว่าพนักงานผู้ช่วยเป็นกันเอง แล้วก็คลินิกสะอาด คุณหมอก็ใจดีค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงในการจัดฟันอย่างไรบ้างจ๊ะ
รอบแรกอะมีปัญหาฟันเก แล้วก็พอรอบสองอะเปลี่ยนเคสมา ก็คือมาปรึกษากับคุณหมอมีน ก็คือคางจะเบี้ยว พอไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์จากการจัดฟันรอบแรก ถ้าเกิดยิ้มเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าคางอะเบี้ยว แต่ตอนนี้ทำมาเกือบปีนะคะ รู้สึกว่าตอนนี้จะเริ่มตรงแล้วค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ใจมากๆเลยค่ะ
บ๊ายบายค่ะ